สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Internet บนเรือสำราญว่าเป็นยังไงบ้าง เสถียรไหม ใช้งานได้ดีไหม และก็ราคามันประมาณไหน อ่ะ ติดตามกันครับผม จริงๆแล้วเรื่องของ Internet เนี่ยในเวลาเนี้ยจะปฏิเสธไม่ได้เลย ว่ามันมีความสำคัญมากกับมนุษย์ โดยเฉพาะพวกเราทุกคนนี่แหละในวัยเนี้ยการติดต่อสื่อสารการใช้งานไม่ว่าจะทั้งเรื่องธุระหรือว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเขาเรียกว่าความบันเทิง ทุกอย่างมันมี Internet เข้ามาเกี่ยวข้องหมด ทีเนี้ยเวลาทำงานบนเรือนะการที่เราจะติดต่อสื่อสารกลับมาที่คนที่บ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนรุ่นน้าชาตินะหนึ่งละโปสการ์ดสองละการส่งจดหมายยังมีอยู่ สามวิ่งหาตู้โทรศัพท์สาธารณะเพื่อซื้อบัตรโทรศัพท์แล้วก็โทรกลับมาบ้านเรา ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะการใช้งานโทรศัพท์มือถือหรือสัญญาณ Internet ยังไม่กว้างนะ Internet เพิ่งจะมาได้รับความนิยมแบบใช้งานได้จริงๆนะเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนี่แหละ จริงๆแล้วมือถือมีมาตั้งเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าเรามาเริ่มใช้งานจริงๆอ่ะแบบมีลูกเล่นเนี่ยประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วแค่นั้นเอง สมัยตอนที่ไปทำงานเรือใหม่ๆยังใช้โทรศัพท์แบบตามตามตู้อยู่ต้องเรียกว่าต้องไปจ่อคิวกันนะ <laughs> ไปต่อคิวกัน ค่อนข้างจะไม่ได้รับความสุขสบายเท่าไหร่ บนเรือก็จะมีจุดให้โทรได้อยู่ประมาณ สี่ถึงหก จุด แล้วแต่ขนาดของเรือ แล้วก็พัฒนามาหน่อย ก็จะมีโทรศัพท์ในห้องที่สามารถกด International ได้เลย แต่ก็แลกมากับค่าโทรศัพท์ที่ค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องเมื่อสมัย สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว ทีนี้มาถึงยุคปัจจุบันซึ่งมันเป็นยุค ห้าจี แล้ว ยุคที่ทุกคนขาดมือถือไม่ได้ ขาดมือถือแล้วเนี่ย <laughs> พูดง่ายเหมือนทุกอย่างมันพังหมดเลย เพราะฉะนั้นเรือก็เข้าใจแหละว่าทุกคนต้องใช้ Internet เดี๋ยวนี้ Internet บนเรือเมื่อย้อนไปประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างจะเสถียรและก็ใช้งานได้จริงมากกว่ายุคเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วตอนที่น้าชาติเริ่มใช้งาน Internet บนเรือ ซึ่งตอนนั้นก็เป็น Internet ที่ราคาค่อนข้างแพง แต่ว่ามันใช้งานจริงๆได้ไม่ไม่สมกับราคา ตอนนี้ถามว่าราคายังอืมไม่ถูกไม่แพงนะ แต่การใช้งานมันเสถียรขึ้นมันดีขึ้น อันนี้จะยกตัวอย่างของ Princess ให้ฟังก่อนนะ Princess จะมีแพ็กเกจที่เรียกว่า Unlimited Package จ่ายครั้งเดียว หกสิบ เหรียญ อยู่ได้ประมาณ หนึ่ง เดือน หกสิบ เหรียญ หนึ่ง เดือนนะ หกสิบ เหรียญก็ตีเป็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกัน เกือบ สองพัน ณ เวลานี้ตามค่าเงินปัจจุบัน สองพัน บาท คุณใช้งาน Internet ได้ หนึ่ง เดือน แบบดู YouTube ได้ โหลดเพลง โหลดหนังได้ Search อะไรก็ได้ เล่นเฟซเล่นไลน์ได้ แล้วก็สามารถวิดีโอคอลได้ในห้องของคุณเลย อยู่บนเตียงปิดผ้าม่านก็ยังสามารถเล่น Internet ได้ อันเนี้ยถือว่าคุ้มค่า แต่เมื่อสมัย สิบ กว่าปีที่แล้ว มันมี Internet แล้วแหละ แต่มันไม่สามารถทำได้เยอะขนาดนี้ เมื่อก่อนเสียเงินประมาณ สี่สิบ เหรียญ แต่กดแล้วค้าง กดแล้วค้าง ดู YouTube ไม่ได้ ถ้าไปเผลอดู YouTube สักเรื่องสองเรื่องนะ Internet คุณจะหมดทันที <laughs> เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าเราได้รับความสุขสบายเพิ่มขึ้น แต่ก็หลายๆบริษัทอาจจะมีการจัดการเรื่องค่า cost Internet ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งเท่าที่ถามมาก็ประมาณนี้ อย่างของ Carnival ก็จะมีวันละสี่เหรียญ แล้วก็จะมีแพ็กเกจด้วย อย่างของ Disney เนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้ให้ลูกเรือใช้ฟรี ห้าร้อย เมกะไบต์ แล้วก็ซื้อเพิ่ม สิบ เหรียญก็จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ แต่คำว่า สอง สองร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อเงิน สิบ เหรียญเนี่ย ถ้าคุณเอาไว้แค่ส่งข้อความ ส่ง message อย่างเดียว ส่งอีเมลอย่างเดียว อันเนี้ยคุณสามารถใช้ได้พอสมควรเลยนะ ถือว่าประหยัดถือว่าคุ้ม แต่เชื่อไหม เวลาเรามี Internet อยู่ในมือ การที่ว่าอยากจะเข้าไปดูใน Facebook การที่อยากจะ search หาอะไร การจะดูไฟล์ไฟล์ใหญ่ๆเนี่ย มันเกิดขึ้น เผลอไปดูลิงก์อะไรสักลิงก์หนึ่ง เผลอไปดูวิดีโอสักอันสองอัน สองร้อยห้าสิบ เมก มันแทบจะมลายหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันดูเหมือนถูกนะ สิบ เหรียญได้ สองร้อยห้าสิบ เมก แต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีไม่กี่คนอ่ะที่สามารถประคองให้มันผ่านอาทิตย์ได้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้งานกันแบบ อ้าว เผลอ on ดูเฟซแป๊บเดียวกดดูลิงก์วิดีโอแป๊บเดียวกดดูนั่นดูนี่ เดี๋ยวนี้ TikTok TikTok นี่ก็อย่าบอกว่าไม่เปลืองนะ มันอาจจะไม่มีอะไรมากแต่มันเป็นไฟล์วิดีโอ มันก็กิน Internet พอสมควร แต่ถ้าเราซื้อแบบ Unlimited Package แล้ว เราไม่ต้องกังวล เราไม่ต้องห่วงเลย เราเปิดดู YouTube เราเล่น TikTok เราเปิดดูวิดีโอใน Facebook เราวิดีโอคอลได้แบบไม่ต้องกังวลเลย อันนี้ชอบที่จะเป็นแบบ Unlimited Package มากกว่า ซึ่งถามว่ามัน reduce speed ไหม ก็หลังจากเราดูจนเรียกว่าหมด maximum ของ speed มัน มันก็จะ slow ลงมานิดนึง แต่ถามว่าคำว่า slow เนี่ย เท่าที่น้าชาติใช้มานะ พอบอกว่าสมมติว่ามันให้มา ห้า กิกอย่างเงี้ย พอ ห้า กิกหมด ดู YouTube ได้ วิดีโอคอลได้ปกติ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้เวลาโหลดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นว่าทำให้เรารำคาญ ยังดู Facebook ได้ปกติ ดู YouTube ได้ปกติ วิดีโอคอลได้ปกติ แต่ถ้าจะดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆ อาจจะช้านิดหนึ่งแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้คือข้อดีของ Unlimited Package นะ ส่วนความเสถียรของมันบอกได้เลยว่าณเวลานี้ค่อนข้างจะดีกว่าเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วเยอะ ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้เขาเรียกว่า Ocean Net อ่ะก่อนที่จะอธิบาย Ocean Net ขออธิบายระบบ System เก่าๆนะว่าการส่ง Message จากเรือไปถึงปลายทางอ่ะอยู่ที่ไหนก็ช่างของโลกใบนี้มันทำยังไง เราส่ง Message ปุ๊บมันจะยิงขึ้น Satellite แล้วพอยิงขึ้น Satellite <laughs> ยิงกลับมาที่ภาคพื้นดิน ภาคพื้นดินประมวลผลส่งกลับไปที่ Satellite แล้วก็ยิงไปที่ปลายทาง มันมีกระบวนการในการ delay ตรงนี้ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นการคุยเสียงเกิดการ delay แน่นอนเห็นชัดเจน แล้วก็การส่ง message ก็คือช้าไปอีกนิดนึง จริงๆมันก็แค่หลักวินาทีนั่นแหละ แต่ตอนนี้เชื่อไหมแค่วินาทีสองวินาที เรารู้สึกว่ามันช้าแล้ว เมื่อก่อน delay เป็นวัน ก็เช่นการส่งโทรเลขเงี้ย การส่งจดหมายเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นสองอาทิตย์ พวกเรายอมรับกันได้นะ ตอนนี้พอมี Internet เข้ามา สี่จี ห้าจี อะไรที่ delay สักสองวิสามวิเรารู้สึกว่ามันช้ามากๆ เห็นไหมการพัฒนาของเทคโนโลยี มันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรช้าไปหมดเลย เราพูดถึงกันเรื่องวินาทีแล้วนะตอนนี้ ทีเนี้ยไอ้คำว่าช้านี่แหละทำให้ทาง Maritime เนี่ยคือบริษัทเดินเรือเนี่ยซื้อหรือสร้าง Satellite ขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่า Ocean Net ซึ่ง Ocean Net Satellite เนี่ยเวลาเราส่ง message ปุ๊บมันจะยิงตรงไปที่ Ocean Net แล้ว Ocean Net จะยิงตรงไปที่ปลายทางที่เราต้องการส่งข้อมูล มันเลยการเป็นเขาเรียกว่าส่ง message direct เลยก็ว่าได้จากปั้งขึ้นไปแล้วก็ลงเลย ซึ่งเมื่อก่อนยิงขึ้นไปดาวเทียม ดาวเทียมส่งมาภาคพื้นดิน ภาคพื้นดินตอบกลับไปดาวเทียม แล้วดาวเทียมถึงจะส่งไปหาต้นตอที่เราต้องการส่งได้ อันเนี้ยมันเลยทำให้การใช้งาน Internet ลื่นไหลขึ้น ซึ่งก็นี่แหละถึงบอกว่ามันพัฒนามาถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่า Internet บนเรือ เรียกว่าแทบไม่แตกต่างกับ Internet บนฝั่ง หรือถ้าเอาตามความรู้สึกนะ ดีกว่า Internet บนฝั่งบางพื้นที่ซะด้วย อ่า นี่คือการใช้งาน Internet บนเรือนะ แต่ใครก็ช่างที่ขึ้นไปทำงานบนเรือ ถ้าน้องใหม่นะ หรือน้องเก่าก็ช่าง <laughs> จริงๆแล้วทุกคนนะจะมี training อยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Social Media Policy โดยเฉพาะเครือของ Carnival มีตัวนี้ เครืออื่นก็เชื่อว่าทุกบริษัทต้องมีอยู่แล้วแหละ มันจะเป็นเขาเรียกว่าข้อกำหนดของการใช้งานสื่อโซเชียล โดยเฉพาะการนำเสนอเรื่องราวของเรือของบริษัท แล้วก็รูปภาพของลูกค้าหรือพนักงานหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเรือ ที่มันมีขอบเขตอยู่ว่าอันไหนอนุญาต อันไหนไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นทุกคนขึ้นเรือไป you จะทำ training ตรงนี้ you print เอกสารไว้เขาเรียบร้อยแล้วว่า you เข้าใจ Social Media Policy เพราะฉะนั้นคำว่าเข้าใจแล้วต้องทำตามด้วยนะ อะไรที่ไม่มั่นใจปรึกษาเพื่อน ปรึกษาข้อมูล ทบทวนดูข้อมูลที่อยู่ในตารางนั้น ว่ามันเหมาะสมไหม มันทำได้ไหม หรือถ้าไม่มั่นใจจริงๆ มันจะมี crew club คนที่ in charge เกี่ยวกับ activity ตรงนี้ หรือถาม ไอ ที Officer เลยเพื่อความมั่นใจก็ได้ เพราะถ้าพลาดมาแล้ว มันเป็นกฎหมาย แล้วกฎหมายของเขาค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นการใช้งาน Internet มันมีขอบเขตนะ โดยเฉพาะสื่อที่เราต้องการทำออกมา โดยเฉพาะใครจะไปทำคอนเทนต์ อันนี้เดี๋ยวเราเล่าตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะ มีลูกเรือกลุ่มหนึ่ง ถ่ายรูปตัวเองในขณะที่ทำงานอยู่ในสถานที่ทำงานและกัน แล้วมีการเขาเรียกว่าดื่มกัน กินกันปาร์ตี้กัน เหมือนกับว่าหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย แค่คอนเทนต์นั้นแค่รูปนั้น แล้วคุณเอาไปโพสต์ลงใน Facebook เดี๋ยวนี้ Facebook มันไม่ใช่แค่เพื่อนเรานะ เพื่อนของเพื่อนเราก็รู้จักหัวหน้าแผนกแต่ละคนแต่ละฝ่าย หัวหน้าแผนกเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในโลกของ Facebook ตั้งแต่ระดับ Manager ลงมาจนถึงพนักงานบริการ เรื่องพวกนี้ถ้าหัวหน้าเห็นแล้วไม่ report ก็ไม่ได้อีก เพราะว่าคุณอยู่ในกลุ่มนั้น ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องระมัดระวังนะ สื่อบางสื่อสิ่งของบางสิ่งของไม่ควรจะออกมา ถ่ายเก็บไว้ได้ เอาไว้ดูกันเล่นๆได้ แต่ถ้าจะโพสต์ออกมาใน Public แล้ว ต้องดูข้อกำหนดของนโยบายด้วยว่าทำได้หรือไม่ได้ อ่า นี่คือเรื่องการใช้งาน Internet บนเรือนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละลำแต่ละบริษัทมีค่าใช้จ่าย Internet กันประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ติดตามกันครับ